สวัสดีครับผมวันนี้มาดูกระบะนะครับ4ประตูเข้าใหม่นะสวยๆนะครับเป็น4ประตูยกสูงรุ่นยอดฮิตเลยนะราคาดีมากนะสำหรับเจ้านี่เลยครับ Mazda BT50 Pro นะฮะตัวนี้เป็นตัว 2.2 Hi-Racer นะครับผมเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะขับสนุกสนุกเลยรถปี 2012 นะครับผมสีขาวหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับผม เดิมมากคันนี้นะให้ดูรอบๆคันกันนิดนึงนะครับผมนะ ไฟนะครับมุมส้มนะสวยๆเลยนะฮะล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะจากโรงงานมาให้เลยนะครับ Mazda นี่BT50 ตัวนี้นะครับผมจุดเด่นของเขาคือห้องโดยสารค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมแล้วก็ตัวถังรถสูงมากนะครับมีบันไดข้างนะมาให้ด้วยนะฮะ นี่มาดูรอบๆคันกันนิดนึงนะครับ ข้างหลังก็คลีนนะครับผมนะ liner สวยมากนะไม่ผ่านการบรรทุกหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะฮะ ไปเดี๋ยวพาไปดูในห้องโดยสารกันนิดนึงนะครับผมนะ จุดเด่นของ BT50 Pro คันนี้นะครับอยู่ในห้องโดยสารนี่แหละฮะนี่เห็นไหมฮะ อย่างที่บอกนะครับห้องโดยสารกว้างมากๆนะครับแล้วก็ตัวถังรถค่อนข้างสูงเลยนะเรียกว่าลุยไหนลุยกันได้หมดทุกเส้นทางนะครับผมนะเครื่องยนต์ก็ 2.2 ลิตรนะครับผมดีเซลนะดีเซลเทอร์โบด้วยเรียกว่าประหยัดน้ำมันนะครับที่สำคัญนะ อัตราเร่งจัดมากนะรถคันนี้นะฮะใช้ได้เลยนะนี่ครับ เกียร์ 6 สปีดอย่างที่บอกนะครับผมนะ ตัวนี้ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ เลขไมล์นะคันนี้วิ่งมาไม่เยอะเลยนะครับ 133,000 กิโลเท่านั้นเองนะฮะ อุปกรณ์พื้นฐานทุกอย่างก็ ครบๆนะครับภายในเน้นโทนดำนะสีดำล้วนๆเลยนะครับผมเบาะหนังก็ได้เป็นเบาะหนังดำนะฮะ พวกเสานะพวกหลังคานี่ก็จะเป็นสีครีมนะครับก็จะตัดกับห้องโดยสารนิดนึงนะฮะนั่งสบายมากๆนะนั่งสบายมากๆเดี๋ยวไปดูกันต่อที่เครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม เมื่อกี้อย่างที่บอกไปนะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 ลิตรนะ เทอร์โบด้วยนะครับผมเรียกว่ารุ่นนี้ก็ประหยัดน้ำมันนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะอัตราเร่งดีมากๆนะครับผมนี่ เปลี่ยนท่ออินเตอร์คูลเลอร์มาให้แล้วนะครับผมใช้งานยาวๆเลยนะเพราะว่าไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าท่อจะแตกท่อจะรั่วนะเอาไปใช้งานยาวๆนะครับ ห้องเครื่องสวยมากๆนะครับผมฝากระโปรงเดิมๆนะครับน็อตแก้มคานต่างๆนะครับไม่มีรอยตัดต่อไม่มีรอยชนมาเลยนะสวยๆแบบนี้นะฮะมาดูรถได้เลยที่ ทรัสตี้ ออโต้เทรด โคราชนะครับ ราคาสุดพิเศษนะครับรถปี 2012 นะได้ตัวยกสูง 4 ประตูด้วยนะครับเรียกว่า ตรงสเปคของใครหลายๆคนเลยนะครับผมนะขายเพียง 345,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ 345,000 บาทนะฮะราคาสุดคุ้มเลยนะครับราคานี้นะฮะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะผ่อนเพียง 7,000 บาท 72 งวดเท่านั้นเองนะครับผม 6 ปีนะผ่อนสบายๆนะครับใครที่สนใจอย่างที่บอกครับมาทดลองขับรถนะมาดูรถจริงนะมาพูดคุยรายละเอียดเอกสารกันนะครับผมมีอะไรก็โทรหาได้ 7295454 นะครับ 061-7295454 นะ รถสวยๆ แบบนี้มีเยอะเลยนะครับ ยังไงก็ฝากเจ้า Mazda BT50 Pro คันนี้ไว้ด้วยนะครับผมรถสวยๆ นะ ใครที่สนใจรีบเลยครับผม ขอบคุณมากครับ